สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเมื่อ2วันที่แล้วนะครับหมอชาติได้ถามคำถามพี่น้องไปบอกว่า ตอนนี้มีจำนวนสมาชิกฌกสอสมกี่คน นะครับเมื่อถามคำถามแล้วถ้าท่านตอบถูกเป็นคนแรกนะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับหมอชาติมีหมวกอสมสวยๆให้1ใบนะครับ และวันนี้นะครับหมอชาติก็ได้รายชื่อผู้ที่โชคดีแล้วนะครับ หมอชาติก็ขอประกาศเลยแล้วกันนะครับ ผู้ที่โชคดีนะครับตอบคำถามข้อที่1ถูกต้อง นะครับ ได้แก่ คุณวิมลสำเรียงจิตนะครับ ซึ่งข้อที่1ก็ได้ตอบว่า จำนวนสมาชิกของฌกสอสมคือ871783คน ถูกต้องครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับตรง ตามประกาศของฌกสอสมที่ประกาศเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็คุณวิมลสำเรียงจิตนะครับตอบถูก เป็นท่านแรกนะครับก็ได้รับหมวกไปแจ้งคุณวิมลสำเรียงจิตนะครับให้เขียนที่อยู่และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวหมอชาติจะส่งหมวกอสมไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ เป็นท่านที่โชคดีนะครับในการตอบคำถาม ข้อแรกนะครับข้อที่1เดี๋ยวคำถามข้อที่2หมอชาติจะมาเฉลยในวันที่14พฤศจิกายนนะครับรอติดตามชมกันนะครับว่า ท่านใดจะตอบถูกต้องนะครับจำคำถามได้ไหมครับหมอชาติถามว่า จำนวนสมาชิกฌกสอสมตามฐานข้อมูล มีกี่คนนะครับมีกี่คน ก็ตอบได้เลยนะครับตอบกี่ครั้งก็ได้นะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่วันที่14นะครับเดี๋ยวหมอชาติจะมาแจ้ง หมวกใบที่2จะเป็นของท่านใดนะครับรอติดตามชมกันนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ